นี่ก็สุดยอดเลย เวียดนามอ่ะเขาไม่เขาไม่สามารถมีต่างชาติเข้าได้ถึงสามสิบล้านคนหรอกครับเป้าเขาอย่างเก่งก็ยี่สิบสองล้านคนแต่เชื่อไหมแค่ครึ่งปีแรกเป้าเขาก็ใกล้จะทำลายสถิติเองเขาก็เหลือเชื่อนี่คือตลาดท่องเที่ยวใหม่ที่ใสๆสำหรับนักลงทุนต่างประเทศและนักท่องเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะจีนแห่ไปเที่ยวเวียดนามสนุกเลยนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน
นี่ก็สุดยอดเลย เวียดนามอ่ะเขาไม่เขาไม่สามารถมีต่างชาติเข้าได้ถึงสามสิบล้านคนหรอกครับเป้าเขาอย่างเก่งก็ยี่สิบสองล้านคนแต่เชื่อไหมแค่ครึ่งปีแรกเป้าเขาก็ใกล้จะทำลายสถิติเองเขาก็เหลือเชื่อนี่คือตลาดท่องเที่ยวใหม่ที่ใสๆสำหรับนักลงทุนต่างประเทศและนักท่องเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะจีนแห่ไปเที่ยวเวียดนามสนุกเลยนะฮะ สำนักงานสถิติแห่งชาติประเทศเวียดนามนะครับได้เปิดเผยเกี่ยวกับสถิติของภาคการท่องเที่ยวของเวียดนามที่เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงของ ห้าถึงหก เดือนแรกของปีนี้ซึ่งประกาศออกมาเมื่อวานนะครับสรุปเบ็ดเสร็จมกราถึงมิถุนายนนะฮะ ต่างชาติเนี่ยแห่ไปเที่ยวเวียดนามสะสมได้ทั้งหมด สิบจุดเจ็ด ล้านคน อย่าเพิ่งไปเที่ยวกับไทยนะฮะเพราะว่าไทยนั้นเป้าเราเท่าไหร่สามสิบห้าล้านก็ว่ากันไปแต่ไงไม่ถึงเป้าแล้วล่ะปีนี้แต่อันเนี้ยเขาจะถึงนะครับ หกเดือนแรกมีต่างชาติเข้าเวียดนาม สิบจุดเจ็ด ล้านคนรู้ไหมครับว่านี่มันเกือบจะเกินครึ่งทางแล้วและดีไม่ดีถ้าเอาเป้าต่ำสุดของต่างชาติเข้าเวียดนามณขณะนี้เข้าถึงครึ่งทางแล้วซะด้วยซ้ำสำหรับการตั้งเป้าของรัฐบาลเวียดนามในการดึงชาวต่างชาติเข้าเวียดนามในปีนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ล้านคนแต่ตอนนี้หกเดือนแรกมาแล้ว สิบจุดเจ็ด ล้านคนมันเกิดอะไรขึ้นคือหนึ่ง นี่คือการเติบโตของชาวต่างชาติที่เข้าเวียดนามในหกเดือนแรกปีนี้ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกินสองหลักเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งแรกของปีที่แล้ว อะไรจะสวยขนาดนี้ครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะในช่วงของครึ่งแรกของปีนี้เทียบกับปีที่แล้วสถิติตัวที่สองคืออะไรทราบไหมฮะขณะนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่านักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงครึ่งแรกของปีนี้เนี่ยสะสมกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งของเป้าหมายที่ตั้งไว้คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ล้านคนเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นอีกหกเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับว่ากันแบบถ้าเป็นภาษาไทยนะชิวๆถึงเป้าแน่ดีไม่ดีจะถึงเป้าภายในไตรมาสที่สามซะด้วยซ้ำนะครับทีนี้ต่อไปนี่นะฮะปรากฏว่าการฟื้นตัวของชาวต่างชาติ ที่เข้าไปเที่ยวเวียดนาม เทียบกับก่อนโควิด สิบเก้า ขณะนี้เขาฟื้นขึ้นมาถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ มันเยอะอีกนะฮะและนอกจากนี้นี่นะครับองค์การเดินทางและการท่องเที่ยวของสหประชาชาติซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ในองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นี่นะครับเขาก็มีตัวเลขที่ออกมาสอดรับกับเนี่ยสำนักงานสถิติแห่งชาติของเวียดนามเลย คือ ยู เอ็น Tourism เนี่ยบอกเลยนะครับว่าไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้เวียดนามนะฮะถูกจัดให้เป็นประเทศ ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเติบโตเร็วที่สุดเป็นอันดับหกของโลกครับในไตรมาสที่หนึ่งปีนี้ หรือเชื่อเลย และสถิติไม่จบแค่นี้ เมื่อเป็นอันดับ หก ของโลกปรากฏว่ามีจำนวนชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าเวียดนามในอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้น หรือส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งในปีที่แล้ว จึงถูกจัดให้เป็นอันดับ หก ของโลก สถิติไม่จบแค่นี้ครับ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ ในการที่เขาได้อันดับ หก ของโลกที่มีจำนวนนักท่องเที่ยว ในแง่อัตราจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากที่สุดของโลกในอันดับที่หกเนี่ยนะฮะ เขายังเป็นเพียงประเทศเดียวในเอเชียแปซิฟิก โอ้โห ได้ยินแค่นี้ก็แสดงว่าอะไรครับ ญี่ปุ่นว่าคนไปเยอะๆไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย อัตราการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวต่างชาติยังสู้เวียดนามไม่ได้ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นมีไทยไหมคำตอบคือไทยไม่ติดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียแปซิฟิก และยังเป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนอีกต่างหาก นะครับ ที่สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับ หก ของโลกได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เองครับก็เลยทำให้ คนก็มองว่าเอ๊ะแล้วตกลงใครไปเที่ยวเวียดนามเยอะขนาดนี้ถึงได้ดันสถิติอะไรสวยๆกันหมดเลยเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าจริงๆถ้าดูนะฮะ ทั้งสัดส่วนและประเภทหรือว่าสัญชาติของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเวียดนามไม่ได้ต่างจากเมืองไทยเลย แต่ทำไมเขาไปเที่ยวเวียดนามมากกว่า นะฮะ ปรากฏว่าครึ่งแรกของปีนี้นะครับนักท่องเที่ยวในเอเชียเนี่ยนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งที่เข้าเวียดนามไปถึง แปดจุดสี่หนึ่ง ล้านคนเพิ่มขึ้นถึงโทษนะฮะเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดแถมยังเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเมื่อเทียบกับ หก เดือนแรกในปีที่แล้วนะครับกลุ่มที่สองที่ไปเที่ยวนี่เป็นคนยุโรปที่ชอบไปเที่ยวเวียดนามนะฮะมีถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคน อันนี้เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองหลัก ไทยเองก็พยายามจะดึงนักท่องเที่ยวยุโรปเข้ามานะฮะเพราะเขาถือว่าเป็นพวกกระเป๋าหนักเหมือนกันจะต้องต้องสู้กันต่อนะฮะอันดับที่สามคือนักท่องเที่ยวจากอเมริกาครับคือคนอเมริกันไปเที่ยวเวียดนามในหกเดือนแรกของปีนี้เนี่ย ห้าแสนแปดหมื่น คนเพิ่ม แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและในจำนวนของคนเอเชียที่บอกว่าเที่ยวเวียดนามเพิ่มขึ้นตั้ง เป็น แปดจุดสี่หนึ่ง ล้านคนหรือเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในนั้นรู้ไหมครับว่าคนไหนเอเชียประเทศไหนไปเที่ยวเวียดนามมากที่สุด จีน เห็นไหมฮะจีนนะฮะนี่แหละครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เอามาเทียบเคียงกันให้เห็นนะครับว่าจริงอยู่ครับ เวียดนามเขาเขาเขาไม่มีทางไปถึงสามสิบล้านคนแล้วแต่เป้าเขาถึงเขาตั้งตรงไหนเขาถึงเป้าไอ้นี่น่าสนใจแต่ถ้าตั้งเป้าแล้วไม่ถึงอันนี้นี่นะครับต้องดันกันต่อนะครับ